จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถหาเพชรได้สุดง่าย และยังสามารถนำเพชรพวกนั้นมาเป็นเครดิตในการซื้อของสุดเทพ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าถ้าหากโลกของเราสามารถหาเพชรได้ง่ายขนาดนี้ แล้วก็ยังสามารถซื้อของเทพๆได้เนี่ย มันจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะคะว่าตัว Data Pack ที่บุ๋มลงมาเนี่ยมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องไปตีอะไรสักอย่างนะคะให้มันเกิด damage เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ diamond มา ซึ่งการหา diamond ในโลกนี้ มันจะ easy มากๆนะคะทุกคน อ๋อแล้วก็ก่อนอื่นเลยบุ๋มก็ต้องตัดไม้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าไม้เราก็ต้องใช้เหมือนกันแป๊บนึงนะเอาต้นโกกางนี่แหละค่ะทุกคนนานๆทีจะเกิดมาเจอต้นโกกางเนี่ยไม่แบบหาง่ายๆนะคะ โอเค แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเราทำแค่โต๊ะครับ ก็พอ แล้วก็นี่ไงบุ๋มมาบุ๋มเจอแล้วค่ะเฮ้ยนี่ไง drop diamond จริงด้วย มา มันเลยสอง เฮ้ยมานี่หน่อยขอโทษขอโทษขอโทษอะไรแล้วโอเค <laughs> ขอโทษนะ ต้องใช้อีกนะคะทุกคนยังไม่พอต้องใช้ประมาณ 5 เม็ดมั้งประมาณ 5-6 เม็ดไม่แน่ใจเฮ้ยมานี่ก่อนเจ้ากระต่ายน้อยฉันขอโทษโอ้ตัวนี้นะคะภารกิจวิ่งตีกระต่าย มาเลยโอเคค่ะ มาเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะเอาทรายนี่ค่ะไปเผาเป็นกระจกนั่นเองค่ะทุกคนแป๊บนึงนะบุ๋มทำมันนี้ไปเลยดีกว่า จะได้ขุดเร็วๆไปเลยวิทำไมไม่ทำที่ขุดเพชรชีวิตนะมีเพชรแต่ก็ไม่ทำ1 เม็ดนี่คือมันเหลืออยู่แล้วนะคะโอ้โหแค่ขุดก็โอ เคได้ทั้งทรายด้วยได้ทั้งบล็อกด้วย ชีวิตดีๆที่ลงตัวจริงๆนะคะเนี่ยโอเคนี่ก็เยอะเกินไปแล้วมาต่อไปนะคะเราก็จะต้องไปขุดหิน มาดูกันว่าชาวบ้านจะงงกับสิ่งที่บุ๋มทำหรือเปล่า ปาบแล้วก็ทำที่ขุดเลยนะจ๊ะ อ๋อแล้วก็อันนี้เอามากินซะหน่อย ไหนๆก็ได้ไหนแล้วขอบคุณค่ะจะเป็นคนรวยทั้งทีแต่กลับไม่มีอาหารกินแหม ได้มาจำนวน8ชิ้นด้วยกันนี่ไง ทำอยู่ตรงหน้าเราเลยอะไรมันจะดีเวอร์ขนาดนี้แต่ว่าต้องระมัดระวังหน่อยเราใช้แค่หินนะคะทุกคน หินนั้นก็ขุดลงไปอีกโอ้โห ยังไงเจอแล้ว ต้องใช้ในการทำเตาเผาค่ะตอนนี้ โอเคแล้วเราก็น่าจะได้เพียงพอแล้วต่อไปบุ๋มก็กลับขึ้นไปค่ะ พอกลับขึ้นมาแล้วอย่างที่เราต้องทำต่อไปบุ๋มคิดว่าเราทำที่ตัดไม้เพิ่มดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องได้ใช้มา ปึ๊บเอามาเป็นเชื้อเพลิงของเราก่อน ป๊าบอันนี้วางไปแล้วก็โยนอันนี้เข้าไป ตัวนี้มีไม้แค่นี้นะคะทุกคน มันน่าจะยังไม่พอ คือไม่ได้ใช้เยอะหรอก ใช้ไม่เกิน 10 นะคะ ไม่ถึง 10 ด้วยซ้ำมั้ง ใช้ประมาณ 4-5 อันเองนะคะสำหรับกระจก ดูสิบุ๋มทุบทุกอย่างเนี่ยแล้วแบบได้เพชรหมดเลย <laughs> โลกนี้เป็นโลกที่แบบหาเพชรง่ายเกินทุกคนตัวเนี้ย โอเค รอเผาค่ะ 3 แล้วไหนดูซิมันต้องใช้เท่าไหร่ ต้องใช้อีกอันนึงค่ะ ก็จะเสร็จแล้ว เราจะสามารถทำตลาดของเพชรได้แล้วนะคะ บุ๋มไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี อ่ะ มาแบบนี้นะคะ แล้วก็อีก 5 อัน 1 2 3 ปึ๊บ ได้มาแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือเป็น Diamond Shop นะคะ นี่เลย หน้าตาแบบนี้เลย พอเรากดปึ๊บ ก็จะมีฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มขึ้นมาทุกคนเห็นหรือเปล่า เราก็กดไปที่ของฟรีก่อน นี่ อันนี้ก็คือเพชรที่เราจะได้เป็นเครดิตในการซื้อของใช่ไหมคะ เดี๋ยวบุ๋มมาลองซื้อสิ่งแรกเลยดีกว่า ปึ๊บ เป็นที่ตัดขนแบบเพชรนั่นเองนะคะทุกคน มันไม่มีอะไรให้ตัดเลยแถวนี้ใบไม้ได้ไหมใบไม้ อุ้ย มันก็ไม่ได้ มันต้องตัดขนแกะอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเค ต่อไปซื้ออะไรอีกดี ซื้ออันนี้นะคะ อุปกรณ์แบบฟูล โอเค very good ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เป็นชุดหน้าเรียบร้อย คือถ้าใช้ Data Pack นี้ในการในชีวิตรอดบุ๋มบอกเลยว่าชีวิตเรานี่มัน easy มากนะคะทุกคน และตอนนี้เราก็เป็นชุดเกราะเพชรเต็มตัว ทั้งที่ไม่ลงเหมืองหาเพชรเลยแม้แต่เม็ดเดียว โอ้โห มันจะเกินไปหรือเปล่า อ่ะ และอย่างต่อไปนะคะ ต้องใช้ โอ้ Battle Diamond นะคะ เราต้องใช้เยอะมากเลย ดังนั้นบุ๋มว่าขุดไปค่ะทุกคน เราต้องใช้เพชรในปริมาณที่เยอะมากๆ แต่ว่าบุ๋มว่ามันหาได้ง่ายกว่านี้นะ ตอนนี้เพชรมันรู้สึกหาได้แบบไอ้นี่มากเลย ไหนดูซิว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง ป้าบ ตอนนี้บุ๋มมีอยู่ 39 เพชรนะคะ บุ๋มต้องให้ได้ 75 เพชรก่อน โอเค 75 ก็ 75 ไป <laughs> ทนหน่อยแล้วกันนะ ขุดค่ะ เพื่อเพชรของเรา ขุดไป 75 เม็ดเท่านั้น หลังจากที่บุ๋มได้ขวดไอ้นั่นมา บุ๋มบอกเลยว่าชีวิตเรามันจะ easy มากขึ้นนะคะทุกคน ตอนนี้บุ๋มก็คิดว่าซื้อได้แล้ว ปั๊บ ไหนดูซิ1ขวด ปั๊บ ว้าว พูดเป็นเล่น เอ้า แล้วประเด็นคือมันเป็น infinity บอนี่ ทำไมปาขวดแล้วมันไม่หายไป บุ๋มได้เพชรมา 1 เม็ด โอ้โห ปาได้อีกค่ะ อ๋อ มันมี cooldown มันไม่หายเพราะว่ามันมี cooldown โอเค very good ป้าบ อิ่มๆเลย <laughs> บอกเลยว่าอิ่มๆเลย แล้วก็เอานี้มาแปลง ตอนนี้บุ๋มมีเครดิต 153 แล้วนะคะทุกคน เราต้องการ 500 ดังนั้นก็ปาไปค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้กับ iron golem โอ้โอเค จะตายเพราะว่าไอ้นี่ถล่มนี่แหละวันเนี้ย โอเค ป้าบ ป้าบ เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลังนะคะ ตอนนี้มีความสุขกับการวิ่งปาไป ไปค่ะ 500เรียบร้อย ตอนนี้บุ๋มก็ขุดด้วยแล้วกันนะคะ จะได้เอามาแปลงอีก พอดูก่อนนะคะว่า 500 นี้ได้เป็นอะไร ปึ๊บ อ้าว ได้เป็นสิ่งนี้นะคะ มันเป็นเหมือนตัวดูดเหรอ บุ๋มว่าน่าจะประมาณนั้น <laughs> คือมันไม่ดีกว่านี้แล้วได้เหรอ เหมือนว่าพอมัน drop ปุ๊บมันก็เข้าตัวบุ๋มเลยปะ เพราะว่าเรามีตัวนี้ อ่ะ โอเค ต่อไปเท่าไหร่คะ 2,500 นะคะ ได้เป็น laser gun ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ไปค่ะ เราแค่ปานี้ไปเรื่อย เราก็ได้เอง เฮ้ย ขนาดติด cooldown ไปด้วยนะเนี่ย แล้วเราก็ซื้อมันเลยป้าบ ไหนดูสิทำอะไรได้บ้างเนี่ย อุ้ย อุ้ย พอดีเลย ปุ๊ช อู้ อู้ โอเค โอ้ my god นี่ เป็นไง โอ้ย ตีได้ ขอบคุณค่ะ อุ้ย แต่ว่า เมื่อกี้ผมสังเกต ถ้าเราแบบว่า ยิงไว้ที่พวกไอ้นี่ใช่ไหม พื้นจะกลายเป็นเพชรนะคะทุกคน นี่เห็นไหม นี่ ไม่รู้ damage เท่าไหร่แต่ยิงไปก่อน ป้าบ โอ้โห อย่าง creeper เดินมาเป็นสายทาง <laughs> แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ เว้ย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 โอ้ย นี่แน่ โดนยิงด้วยเพชรไป ยิงด้วยเพชรไปเลย ยิงด้วยเพชรไปเลย โอเค ตอนนี้เครดิตเรา ตอนนี้บุ๋มต้องการเพชรตั้ง 8,500 เลยเหรอ โอ้โห มันจะมีเพชร 8,500 ได้ยังไงกัน ต้องใช้วิธีการเดิมค่ะ ตอนนี้เพชรนี้ก็ โอ้ ได้เยอะอยู่ อุ้ย แต่ไม่ใช่ชั้นเดียวด้วยเหรอเนี่ย เหมือนมันจะลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนี่ค่ะเนี่ย โอ้ my god <laughs> แบบนี้ก็คือคุ้มแบบคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว แค่นี้บุ๋มมีเพชรเต็มตัวนี่มันก็เกินไปแล้วค่ะทุกคน นี่ดีนะไม่มีอาหารเพชรด้วยเนี่ย โอเค วันนี้ก็อาหารแล้ว กินอาหารหน่อย โอเค ตอนนี้ก็พอแล้วนะคะ เพชร 8,600 แล้ว เดี๋ยวเรามากดซื้อกันเลยดีกว่า ปึ๊บ มา ไปค่ะ เพชร 8,500 ปึ๊บ ได้เป็นอะไรมา ได้เป็นน้องหมามา แล้วน้องหมาทำอะไรได้ ฮัลโหล ปับ หัว โว้ โอเค ว้าว ขอบคุณค่ะ โอ้โห โอ้ยได้ทีละ300ก็ถือว่าได้อยู่ แต่อันต่อไปนี่สิเรื่องใหญ่นะคะทุกคน บุ๋มต้องหาถึง 20,000 กันเลยทีเดียว ได้เป็น Energy Drink มา ซึ่งอยากรู้เหมือนกันว่า Energy Drink เนี่ยมันจะทำให้เราได้อะไรมานี่ค่ะทุกคน ตอนนี้บุ๋มต้องหาต่อ 2,000 แล้วทุกคน เฮ้ย มา ขออนุญาตเลย เรามาซื้อกันเลยค่ะ ท้าดา แล้วไงต่อ กินเลยเหรอ ว้าว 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 ทุกคน <laughs> เฮ้ย แบบนี้มันก็เพชรมารื่มมาร่านะสิ เก็บเข้ามาในตัวดีอ๋อ แล้วก็ใช้อันนี้เก็บบุ๋มว่าใช่ชัวร์ แบบหนึ่งนะ ตอนนี้มันจะงงๆหน่อยนะคะทุกคน คือต่อไปอะเราต้องใช้เงิน 75,000 ไดมอนด์เลยนะคะในการไปขั้นต่อไปไง โอ้ my god ไป ไปเลย ทำไมเพชรมันเต็มตัวบุ๋มได้ขนาดนั้นนะมันใช่ไหมเนี่ย โอเค จากนั้นก็เอาสักอันออก มาเลย เยอะๆเลย โคตรเยอะทุกคนดู แบบเหมือนมีพลังทำลายล้างอะไรสักอย่างอะ <laughs> วิ่งไปแล้วแบบพัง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 เลย ด้วยพลังแห่งการวิ่งใส่ทรายทุกคนดู โอ้โห มันเป็นเทพเจ้าแบบว่า เทพเจ้าเพชรวะนี่ เกินปุยมุ้ย <laughs> พลังทำลายล้างสูงมาก โอเค ได้มาอีกนะคะทุกคน มา เรามาซื้อสิ่งนั้นกันเลย 70,000 โอเค ได้เป็นอะไร โอ้โห Diamond TNT Blaster เหรอ ว้าว ที่ยิงบาซูก้าป่ะนี่ นี่มันที่ยิง TNT นะคะทุกคน ที่ยิง TNT แบบ diamond โอเค วันนี้บุ๋มขอหาทางขึ้นไปก่อน ไม่ไหวแล้วตอนนี้ มา 1 2 3 ว้าว อะไรอ่ะ เพชรร่วงเยอะมาก โอ้ ทุกคนดูสิ คือที่มันไม่โชว์คือมันหน่วงนะคะทุกคน ยิงไปเลย อย่าไปกลัว ก็เพชรเก็บเพชรลืมๆเข้าตัวนะคะ แป๊บเดียวบุ๋มมี 70,000 รอบต่อไปบุ๋มต้องให้มันได้ 250,000 นะคะ บุ๋มก็จะยิงแค่ TNT นี่แหละ อ่ะ ตาย โอเค แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปนอน save ก่อน <laughs> ก่อนที่เราจะแบบตายอีกรอบนึงนะคะ คือภารกิจยังไม่เสร็จเลยวันนี้ยังไม่ได้แบบสิ่งที่ต้องการเลย ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน ขอนอนหน่อย โอเคค่ะทุกคนไป โอ้โห ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มาดูบาซูก้าของบุ๋มกันดีกว่านะคะทุกคน มันจะเป็นยังไง ซูม นี่ทุกคนดูเพชรสิ แล้วคือแบบเยอะมาก ไป 250,000 อยู่ไม่ไกลค่ะ ใช้วิธีการบินเอยรอบเนี้ย เดี๋ยวตายอีก <laughs> เดี๋ยวตายอีก แต่ว่าไม่โกงเพชรนะ ต้องหาเพชรเอาเองอยู่ดี มา เราจะซื้อต่อนะคะทุกคน 250,000 เป็นอะไรไม่รู้ Diamond Stuff คืออะไรอ่ะ นี่นะคะทุกคน ได้เป็นสิ่งนี้มา คืออะไรก็ไม่รู้ จะดีไหม มาดูกัน ปึ๊บ อุ้ย โอ้ วาร์ปเหรอ ใช่ไหม ว้าว วะโอ้ อารมณ์แบบ มีพลังวาร์ปได้เหมือน บุ๋มว่ามันเหมือนโยนในเนี่ย Ender Pearl อะทุกคนใช่ปะเออ ใช่ คือมันก็ไม่ได้มีแบบอะไรเลย เพชรก็ไม่ค่อยได้เพิ่มด้วย แต่นี้บุ๋มสงสัยมากเลยว่าถ้าหากเราไปยิงแบบ อะไรสักตัวเนี่ยมันจะแบบ ประสิทธิภาพเป็นยังไง โอเค และตอนนี้นะคะบุ๋มก็เหลือเป้าหมายสุดท้ายนั่นก็คือ Diamond Hammer ไปค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวตายอีกนะคะ เพราะแรงมากทุกคนไม่ได้ยิงแล้วแบบออกแค่เพชรเนียดมันก็มาด้วย แค่500,000เองกลัว โอเคได้มา 500,000แล้วนะคะทุกคนสิ่งที่แพงที่สุด เราจะซื้อมาในตอนนี้ 3 2 1 ป้าบ และตอนนี้บุ๋มก็ได้เป็นค้อนนะคะที่แพงที่สุดในราคา 500,000เพชรนะคะทุกคน มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ทุบเลยได้ไหม ฮะ ว้าว โอ้มันจะเกินไปหรือเปล่าทุกคนดูสิ พื้นกลายเป็นเพชรแบบนี้เลย Oh my god นี่ก็คือแบบก็รวยไม่ไหวอะเนาะ <laughs> ทำทรายให้กลายเป็นเพชรได้นะคะทุกคนดู โอ้โห สมกับราคา 500,000 อยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเพชรในตัวเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบ เยอะมากนะคะ ดูสิ ขึ้นทีละเป็นแสนเลยอะ ไปแล้วเราปูทางกลับไปที่หมู่บ้านกันสักหน่อย ชาวบ้านหมู่บ้านนี้ก็คือรวยแบบไม่รู้ตัว <laughs> มีเพชรมาอยู่รอบๆหมู่บ้านขนาดนี้ รวยขนาดนี้มีที่ไหนใช่ไหม โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับ Datapack Diamond Shop นะคะทุกคนหรือว่าร้านค้า Diamond นั่นเองถ้าหากใครสนใจอยากจะลองเล่น ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปบุ๋มได้เลยนะคะ ก็เป็นสำหรับ Minecraft Java เวอร์ชัน 1.19.3 ขึ้นไปนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห ไม่เคยรู้สึกรวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคนเนอะ